นี่แล้วนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิพามาเบิ่งหน่อใหญ่
ห่วย อาด
ใหญ่บ่
แม่ใหญ่ หน่อเจ้าคือสวดคือใหญ่แท้ ไสล่ะ แม่ใหญ่นี่ลาวอยู่บ่วะ โอ้ย ไปหาเฒ่าห่านั่น เพิ่นก็ว่าให้มาหาแม่ใหญ่ เพิ่นละว่าหน่ออวบ หน่อใหญ่ หน่อเป็นตาเอาแนว เพิ่นว่า มันแม่นอยู่บ่ ไสล่ะ คือบ่เห็นพ่อหน่อ แน่ เห็นแต่แม่ใหญ่นั่นนั่งล้างถ้วยล้างอันนี้อยู่หั่นตั๊วน่ะ เฮ้ย แต่ว่าเป็นตาหน่อใหญ่อีหลีล่ะเว้ย อุ้ย นั่งใส่สิ้นล้างถ้วยอยู่หั่นตั๊วนี่ โอ้ย แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่
อ๋อ มาเอิ้น เออ อยู่พี้ แม่ใหญ่อยู่ทางพี้
อุ้ย พ่อใหญ่อันนั่น ข้อยไปหาลาว ลาวว่าอันนี้แหม
อีหยังล่ะ
ลาวว่าให้ข้อยมาเบิ่งหน่อนำเจ้า
ห่วย มันคือว่าจังซั่น คือสิว่ามาเบิ่งหน่อ
หน่อเจ้าใหญ่อวบเพิ่นว่าหั่นนะ
โห แม่นอยู่บ่
บ่
ลาวมาเห็นไผพ่อใหญ่ อีหยัง ลาวคือมาเห็นหน่อข้อย
โอ้ย นั่น เฮือนนั่น ทางเข้าบ้านน่ะนะ เพิ่นว่าให้มาเอานำเจ้า เพิ่นว่า
แน่
หน่ออวบหน่อใหญ่ เป็นตาเอาไว้เฮ็ดแนว เฮ็ดพันธุ์
ของแม่ใหญ่มันก็อวบ มันก็ใหญ่อีหลีตั๊วล่ะ
บ่
เป็นตาเอาแนวคือหยังนี่ได๋
โอ้ย แม่นอยู่บ่ล่ะแม่ใหญ่
โอ้ย บ่ได้กินดนล่ะ ดนๆ มีเด็กน้อยมาถาม อุ้ย
ข้อยว่าจะเอาไปเฮ็ดแนวแหม ข้อยขอได้บ่
อุ๊ย สิเป็นหยังล่ะ
เจ้าแพงอยู่บ่
บ่แพง
ข้อยไปขอนำแม่ใหญ่อันนั้น เพิ่นแพง แพงขี้ถี่คือสิตายนี่
แน่
เจ้าขี้ถี่อยู่บ่
บ่ บ่ บ่
ก็ให้ลูกหลานไปอันนี้แหน่เด้อ
อยากได้ก็ไปเอาติล่ะ ป้าแม่ใหญ่สิเอาให้
อยู่ไสล่ะ
ไปเอาอยู่นี่แหล้วนี่
ไสล่ะ
นี่แล้วนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิพามาเบิ่งหน่อใหญ่
ห่วย อาด
ใหญ่บ่
แม่ใหญ่ หน่อเจ้าคือสวดคือใหญ่แท้
ใหญ่แฮงบ่
เออ ใหญ่
เป็นจังได๋ เป็นตาเอาบ่
อาด
เอาจักดอกนะ
ขนก็บ่มี
เอาให้จักดอกนะ
เอาก็เอาแม่ใหญ่ เอา เอาแม่ใหญ่
โอ้ย
เป็นจังได๋แม่ใหญ่
โอ้ย
ของเด็กน้อยมันดีบ่
โอ้ย ดีแฮง ดีแฮง โอ้ย บ่พอโดดมีแฮงตั๊วล่ะ
อาด แม่ใหญ่
โอ้ย สมัคร
แม่ใหญ่
โอ้ย สมัครของใหญ่
ได้ยินบ่ล่ะ
หือ
ให้ข้อยไปเฮ็ดแนวแหน่เด้อจักหน่อ
แน่ยังบ่ทันแล้วบ่
เฮ้ย มันก็ดีล่ะ อุ้ย เด็ดอยู่เด้ล่ะ
สิเอาไปนะ เอาไปเฮือนนำบ่ แม่ใหญ่ก็บ่มีผัว
เอาไปแล้ว ข้อยก็บ่ได้เอาแม่ใหญ่ได๋
แน่ สิมาเอาหยังคะซั่น
นี่หน่อกล้วยนี่แหม คือใหญ่คืองามคือเขาว่าอีหลีตัวละนี่ ป๊าด คือมาหน่อใหญ่แท้
บ่แม่นหน่อนี่บ่ บ่แม่นหน่อนี่บ่
หรือหน่อตัวนั้นมันก็แซ่บตัวละ
เอ้า หน่อใหญ่นี่บ่แม่นหน่อนี่บ่แม่นบ่
แล้วพ่อใหญ่น่ะเพิ่นว่ามาหน่อกล้วย เพิ่นว่าอยู่นี่งามงามใหญ่ใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ย ว่าแต่แม่นหน่อกูใหญ่ บ่แม่นตัวนี้ แท้ๆ สิมาเอาหน่อกล้วย
ก็ใหญ่ตัวละ ก็เด็ดอยู่ตัวละแม่ใหญ่
เฮ้ย เว้าประจานแต่หลังเว้ามันสุดแน่
เว้ย
เอา ขุดเอา
ข้อยเอาหน่อนี่เด้อ
ดอก
ข้อยสิเอาหน่อนี่เด้อ
เอาโลด เอาโลด
เอาไปปลูกให้มันเป็นดีโลด